พื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแมกไม้หนาทึบและกว้างใหญ่ ผืนป่าไม่ว่าพื้นที่ไหนเมื่อยามที่เกิดฝนตกกระหน่ำลงมาจึงมักจะเกิดน้ำป่าไหลหลากขึ้นเป็นเรื่องปกติ บึงที่เริ่มจะแห้งขอดกลางป่าดงลึกที่ที่เป็นแหล่งดื่มกินของสัตว์ป่านานาชนิดก็เริ่มเต็มปริ่มไปด้วยน้ำขยายกว้างออกไปสุดลูกหูลูกตากลายเป็นบึงหรือว่าทะเลสาบขนาดใหญ่ขึ้นมาในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ช่วงที่เกิดน้ำป่าไหลหลากสัตว์ป่าหลายชนิดก็มักจะถูกกระแสน้ำพัดพาล้มหายตายจากไปบ้างที่หนีรอดก็หนีรอดไป บางส่วนก็ถูกน้ำพัดพาสามารถเกาะท่อนไม้ใบหญ้าไว้ได้ก็รอดตายไปใช้ชีวิตกันต่อไป เสือแก่ตัวหนึ่งที่ป่าแห่งนั้นก็เช่นกันมันรอดตายด้วยน้ำป่าจากการเกาะแน่นกับต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ลอยไปติดอยู่ในเกาะแก่งกลางบึงใหญ่ได้อย่างหวุดหวิดเกาะแก่งเนินดินสูงหรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นเนินเขาเล็กๆก็ว่าได้กลางบึงหรือทะเลสาบนั่นมันก็กินพื้นที่เป็นเกาะขนาดเล็กได้เลยมีทั้งพืชพันธุ์ต้นไม้และทุ่งหญ้าอยู่อย่างหนาแน่นเหมือนกับป่าทั่วๆไปในช่วงหน้าฝนของทุกๆปีก่อนที่น้ำจะเริ่มแห้งเหือดลงไปในอีกหลายเดือนถัดไปจากนั้น จะเหลือเป็นเพียงกระบึงน้ำเล็กๆให้สัตว์ได้ดื่มกินได้ตลอดปี แต่ช่วงที่เกิดเป็นเกาะแก่งนั้นก็จะมีสัตว์ป่าน้อยใหญ่ลอยไปติดอยู่ในแก่งนั้นมากมายด้วยความสูงและเนินดินพอน้ำท่วมขังรอบๆก็เลยลึกมากเป็นธรรมดาสัตว์ป่าที่ว่ายน้ำไม่เป็นไม่มีทางที่จะรอดออกไปได้ต้องรอจนกว่าน้ำจะแห้งเหือดลงไปเท่านั้นแต่ที่โชคร้ายมากไปกว่าสิ่งใดนั่นก็คือมีสัตว์นักล่าอย่างเสือลายพาดกรไปติดอยู่ด้วย แม้ว่าจะเป็นเสือแก่แต่มันก็ยังล่าเหยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วงเวลาที่ติดอยู่กลางเกาะแก่งแห่งนั้น ผู้ที่จะมีชีวิตรอดได้อย่างเด็ดขาดจนน้ำแห้งเหือดออกไปได้ใช้ชีวิตอยู่ตามปกติก็ย่อมจะเหลือแต่ผู้ที่แข็งแกร่งและนักล่าเท่านั้นที่เกาะแก่งขนาดใหญ่นั่นไม่เพียงแค่มีสัตว์ลอยน้ำมาติดอยู่แต่มันก็ยังมีพวกควายป่ากระทิงป่าที่หลบน้ำมาอยู่ก่อนแล้วสัตว์ใหญ่ที่แข็งแกร่งพวกนี้เสือแก่ไม่มีทางที่จะล่ามาเป็นเหยื่อได้ง่ายๆเผลอๆอาจจะเสียท่าถูกฆ่าตายเอาซะด้วยส่วนสัตว์ป่าขนาดเล็กอย่างกับเก้งกับกวางพวกนี้ ผ่านไปเกือบ2 เดือนก็เริ่มล่อยหลอเหลือเพียงไม่มากมายนักที่มีความแข็งแกร่งและปราดเปรียวสามารถหลบหลีกเอาตัวรอดได้ไม่นานน้ำลดก็จะรอดตายออกไปจากเกาะแก่งเช่นกัน พอเริ่มล่าอาหารได้ลำบากมากขึ้น เสือแก่ก็เริ่มจะอดอยากมากกว่าเก่าในขณะที่สัตว์อื่นๆอยู่ได้อย่างสบายด้วยการกินพืชผักที่มีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์จึงมีเรี่ยวแรงที่จะหลบหนีเสือแก่ได้ที่เรี่ยวแรงนั้นก็เริ่มจะถดถอยลงเพราะล่าเหยื่อไม่ค่อยได้จำต้องหาแทะเลียเศษกระดูกเถ้ากระดูกเก่าๆจากเหยื่อที่ตนเคยล่าได้เท่านั้น ช่วงเวลานั้นมีพรานหนุ่มหลงเข้าไปในป่าแถบนั้น มองเห็นเกาะแก่งขนาดใหญ่อยู่กลางบึงที่ห่างออกไปจากฝั่ง มีสัตว์ป่าอย่างพวกควายป่าและกระทิงอยู่หลายตัว ไม่ต้องไปตามล่าหาในป่าใหญ่ให้ยุ่งยากจึงได้หาตัดลำไม้ไผ่มาต่อเป็นแพขึ้น เพื่อที่จะขนเอาเนื้อสัตว์พวกนั้นกลับออกมาได้ต่อแพเสร็จเรียบร้อยก็ถ่อเข้าไปที่เกาะแก่งแห่งนั้นทันที ไปขึ้นฝั่งที่เป็นป่าและพงหญ้าสัตว์ป่าพวกนั้นจะได้ไม่แตกตื่นแต่โชคร้ายว่าพรานหนุ่มอยู่ในสายตาของเสือแก่อยู่ตลอดเวลา มันจับจ้องและซุ่มรอเหยื่ออยู่อย่างใจเย็นในพงหญ้าด้วยความที่มองเห็นว่าสัตว์ใหญ่ๆหลบไปอยู่ตามต้นไม้กันหมดคิดว่าพงหญ้านั้นจะหลบซ่อนตัวจากสัตว์ใหญ่ได้เป็นอย่างดีก่อนที่มันจะแตกตื่นพากันหนีไปหมดแต่กลับโชคร้ายโผล่เข้าไปถูกเสือแก่พุ่งเข้าตะปบอย่างรวดเร็วด้วยความชำนาญไม่มีทางที่เหยื่อจะรอดจากคมเขี้ยวของมันไปได้ ร่างไร้วิญญาณของพรานหนุ่มถูกลากหายเข้าไปในป่าใกล้ๆกับพงหญ้านั้นเสือแก่นั่นมันคงจะอิ่มไปอีกหลายวันกว่าที่จะกินเหยื่อหมด อีกด้านของป่าก็มีพรานเฒ่าอยู่อีกคนซึ่งก็คือพ่อของพรานหนุ่มที่ก็เข้าป่ามาพร้อมกันโดยที่ยังไม่ถึงที่หมายที่นัดเจอกันที่นั่งห้างประจำของทั้งคู่ เมื่อไปถึงนั่งห้างเดิมก็นั่งรอลูกชายอยู่จนค่ำก็ไม่เห็นวี่แววของพรานหนุ่มตามที่นัดหมายแต่อย่างใดคิดในใจว่าต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาแน่หากว่าวันนี้ไม่มารุ่งเช้าก็คงจะโผล่มาให้เห็นตามที่นัดหมายกันไว้คิดได้ดังนั้นจึงได้แต่เฝ้ารอจนถึงวันรุ่งขึ้นซะก่อนทั้งคืนไม่ได้ยิงสัตว์ป่าเลยแม้แต่ตัวเดียวเพราะเกรงว่าหากลูกชายล่ามาได้จะพากันขนเอาออกไปไม่ไหวจนสายของวันรุ่งขึ้นพรานหนุ่มก็ยังไม่มาตามที่นัดหมายไว้พรานเฒ่าตัดสินใจออกตามหาลูกชายโดยความเป็นห่วงแม้ว่าจะพาลูกชายเข้าป่ามาหลายปีดีดักจนมีความชำนาญแต่ความผิดพลาดก็ย่อมเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเก่งกล้ามากแค่ไหนก็ตามขนาดตัวเองก็ยังเคยถูกกระทิงป่าไล่ขวิดเอาจนเกือบตายมาแล้วดีที่ลูกชายอยู่ด้วยจึงยิงกระทิงป่านั่นตายไปซะก่อนพรานเฒ่าเดินย้อนเข้าไปบริเวณที่พรานหนุ่มมักจะแวะเวียนเข้าไปสำรวจอยู่บ่อยครั้งในยามที่พากันเข้ามานั่งห้างอยู่บริเวณนี้ เดินลึกเข้าไปไกลก็เจอเข้ากับบึงขนาดใหญ่ มองเห็นเกาะแก่งขนาดใหญ่อยู่กลางน้ำคล้ายกับว่าเป็นเนินเขาที่ถูกน้ำท่วม เจอร่องรอยไม้ไผ่กับเถาวัลย์ที่พรานหนุ่มใช้ต่อแพ จึงเข้าใจว่าต้องเป็นลูกชายของตนเป็นแน่ มองสำรวจไปทั่วเพราะคิดว่าต้องมีอะไรผิดปกติอยู่ที่นั่น หากเป็นลูกชายข้ามไปทำไมถึงไม่กลับออกมา สายตาก็จ้องมองเห็นทั้งกระทิงป่าและควายป่ารวมทั้งสัตว์อื่นๆอยู่อีกหลายตัว ที่หลอดตายจากเสือแก่นั่นมันพากันหากินอยู่ในแนวป่าแต่กับพงหญ้าที่เขียวขจีกลับไม่มีสัตว์ป่าเข้าไปเล็มกินทั้งที่มันเป็นอาหารของสัตว์ป่าพวกนั้นจึงแปลกใจว่าต้องมีอย่างอื่นอีกแน่ที่ทำให้พวกมันหวาดกลัว จัดการหาไม้ไผ่มาต่อแพพอที่จะประคองตัวลอยข้ามไปได้ก็ถ่อเข้าไปจนเกือบจะถึงเกาะแก่งนั่นก่อนที่จะมองสำรวจไปรอบๆเพื่อความปลอดภัยถึงจะขึ้นไปอย่างเงียบๆโชคดีที่เสือแก่มันมีเหยื่อและกินอิ่มก็เลยนอนอย่างเดียวไม่ได้สนใจเหยื่ออื่นอีกพรานเฒ่าเองก็ขึ้นฝั่งไปบริเวณที่ห่างจากเสือแก่อยู่พอสมควรแต่ว่าจุดที่พรานเฒ่านั้นอยู่กลับอยู่เหนือลมทำให้แม้ว่าจะเป็นเสือแก่แต่จมูกของมันก็ยังรับรู้กลิ่นได้ดี มันรู้ว่านี่เป็นกลิ่นเดียวกับเหยื่อที่มันนอนเฝ้าอยู่ ลุกพรวดพราดหวังจะได้เหยื่อลายใหม่มาไว้กินอีกลาย ตรงดิ่งเข้าไปทางที่พรานเฒ่าอยู่ห่างออกไปพรานเฒ่าเองก็ระวังภัยอยู่ก่อนแล้วจากการหายตัวไปของลูกชาย แม้จะไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงก็ตามแต่คิดว่าต้องมีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นแน่ ปืนในมือกำถือแน่นเอาไว้พร้อมที่จะลั่นกระสุนได้ตลอดเวลาหากว่าจวนตัว เสือแก่เมื่อย่องเข้ามาเห็นเหยื่อที่ทำท่าทางระวังตัวแจ จู่ๆสัญชาตญาณอาถรรพ์บางอย่างก็เกิดขึ้นกับมัน ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ วิญญาณของพรานหนุ่มที่ตายไปเพียงแค่อยากจะมาเตือนผู้เป็นพ่อของตนแต่ว่าช่วงกลางวันแสกๆแบบนั้นทำได้เพียงแค่สิงร่างของเสือแก่ที่กินเนื้อหนังของตนเองเข้าไปเท่านั้น ร่างเสือแก่กลายร่างเป็นพรานหนุ่มในทันทีเพราะเกรงว่าพ่อจะมีอันตราย วิญญาณตายโหงรวมร่างเข้ากับเสือมันก็ไม่ต่างอะไรกับเสือสมิงซ้ำร้ายวิญญาณของพรานหนุ่มกลับถูกควบคุมจากเสือแก่เข้าไปอีกด้วยกระแสวิญญาณที่อ่อนแอกว่าเจ้าของร่างก็คือเสือที่กินเนื้อหนังของคนเข้าไปทำให้เกิดเป็นอาถรรพ์มันกลายเป็นเสือสมิงแก่เต็มตัวเยื้องย่างเข้าหาเหยื่อเสียงย่างเท้าของพรานหนุ่มดังกอกแกรกทำให้พรานเฒ่าได้ยินหันขวับกลับมาเห็นร่างลูกชายเดินดิ่งเข้าหาก็นึกเอะใจเพราะว่าได้กลิ่นสาบสางและคาวเลือดที่ยังไม่จางหายไปตามร่างกายก็ยังหลงเหลือคราบรอยเลือดให้เห็นอยู่ระยะห่างกันราวสัก10 เมตรดวงตาจ้องเขม็งแข็งกล้า ผิดวิสัย ปืนในมือพร้อมที่จะลั่นกระสุนยิงออกไปได้ตลอดเวลา เห็นท่าทางว่าลูกชายทำท่าจะกระโจนเข้ามา ก็ไม่ต้องคิดอะไรกันมาก ว่านั่นมันไม่ใช่ลูกชายของตนเป็นแน่แล้ว กระสุนระเบิดตูมออกไป พร้อมกับร่างที่กระโจนเข้ามา แต่ว่าร่างที่เห็นว่าเป็นลูกชายนั้น กลับกลายเป็นไอ้ลายผาดกรแก่ๆ ลูกตะกัวพุ่งฝังเข้าไปที่ลำคอของมัน จนล่วงพลอยลงระหว่างทาง นอนดิ้นพล่านร้องออกมาไม่มีเสียงให้ได้ยิน ทว่าที่ออกมานั่น กลับกลายเป็นเลือดสดๆแทน ซึ่งทะลักออกมาจากลำคอตามรูกระสุน ตาเหลือกถลนชักเกร็งอยู่คู่เดียวก็ขาดใจตายสนิท พลานเฒ่าร้องคำรามเบาๆว่า ไอ้เสือสมิงแก นี่มึงคงจะกินลูกชายกูเข้าไปแล้ว โชคดีที่กูยังมีไหวพริบดีอยู่ พรานเฒ่าจึงรีบเดินย้อนรอยของเสือสมิงแก่ไปตามทาง จนไปเจอเข้ากับร่างของพรานหนุ่มผู้เป็นลูกชายเข้าจริงๆ ในสภาพที่แทบจะจำไม่ได้นอกจากเสื้อผ้า เพราะถูกกัดกินไปเกือบครึ่งตัว คร่ำครวญเสียใจอยู่ชั่วครู่ จึงจัดการที่จะเผาเอาร่างของลูกชายกลับไปเพียงแค่เถ้ากระดูก หากว่าจะนำเอาร่างไปทั้งหมดคงจะลำบาก เมื่อจัดการธุระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้แพที่พรานหนุ่มใช้ถ่อข้ามกลับเข้าฝั่งทันที เรื่องเกิดแก่เจ็บตายนั้นเป็นเรื่องธรรมดาไม่ว่าคนหรือสัตว์ คนตายไปแล้วก็คงจะเอาชีวิตกลับคืนมาไม่ได้ เสียใจกับการจากไปของลูกชาย แต่ชีวิตก็ยังต้องไปต่อ เพราะครอบครัวก็ยังมีลูกหลานอยู่อีกมากมายหลายชีวิตด้วยกัน พรานเฒ่าก็ยังคงใช้ชีวิตเป็นพรานล่าสัตว์ หาเลี้ยงลูกหลานไปอีกหลายปีกว่าที่จะเกษียณในที่สุด